โอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโครงการปั้นล้านแรกในบัญชีนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็อยากให้ลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ รายชื่อเนี้ยจะเป็นรายชื่อที่เราจะมาโฟกัสงานกันนะครับ คุณพร้อมลุยเราพร้อมปั้นนะครับ สำหรับท่านที่พร้อมนะลงทะเบียนไว้นะรายชื่อนี้จะถูก follow up แล้วก็ติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดนะครับ ปีนี้เรามีเป้าหมายกันที่จะปั้น 100,000 บาท 1 ล้านบาท เข้าบัญชีแรกสำหรับทุกๆคนนะครับ โครงการนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ ทุกๆคนที่ต้องการผลลัพธ์แบบนี้ ก็อยากให้อยู่ในระบบ Magic Star นะครับ แล้วก็ว่าไงว่ากันนะเชื่อ upline ทำตามระบบนะครับ แล้วก็เป็นคนพัน A ที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จกับแผนการตลาด Magic Star ซึ่งแบบว่า ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วจะต้องเป็นตำแหน่ง Double Diamond ตำแหน่ง Diamond อะไรหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะโอเค นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องเป็น แต่สิ่งที่มันจำเป็นตอนนี้คือเรื่องของใจนะฮะ คุณอาจจะเป็นบอลก็ได้ คุณอาจจะเป็นสมัครเข้ามาใหม่ก็ได้ แต่มีความตั้งใจ มีความสามารถ อยากจะเลือกแลกลุยกับ Magic Star ลงทะเบียนมาครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ มา after เป็นประชุมกลุ่มย่อยให้ว่าแต่ละกลุ่มแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ขอใจเข้ามาก่อน ว่าไงว่ากันว่าตามกันนะครับ ล้านแรกในบัญชีเป็นของเราแน่นอน พร้อมเลือกแลกลุย ลงทะเบียนกับโครงการปั้นและล้านแรกในบัญชีกับ Magic Star สวัสดีครับ